สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน มาพบกันอีกแล้วกับพวกเรา Variety Diary วันนี้เราจะมาพบกับคำทำนายความฝัน ความเชื่อโบราณที่สืบทอดกันมานาน เชื่อกันว่า ความฝันไม่ใช่แค่ภาพลวงตาในยามหลับ แต่เป็นสัญญาณเตือน หรือแม้แต่ลางบอกเหตุสำคัญที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตเรา บางครั้งก็นำโชคลาภเงินทอง หรือความรักมาให้ แต่บางครั้งก็เป็นการเตือนให้ระวังอันตราย วันนี้ผมจะพาคุณไปตีความฝันยอดนิยม ที่หลายคนฝันเห็นกันบ่อยๆ ว่ามีความหมายอย่างไร แล้วเกี่ยวข้องกับโชคชะตาในชีวิตประจำวันอย่างไรบ้าง ความฝันที่หนึ่งฝันเห็นงู ความฝันยอดฮิตที่หลายคนอยากรู้คำตอบที่สุดก็คือ ฝันเห็นงู ตามตำราโบราณเชื่อว่า หากคุณฝันว่า งูเลื้อยเข้ามาพันร่างกาย แปลว่าคุณกำลังจะได้เจอเนื้อคู่ หรือคนรักใหม่ที่เข้ามาในชีวิต แต่ถ้าคุณมีแฟน หรือคู่ครองอยู่แล้ว ก็อาจหมายถึงความรักจะเหนียวแน่นขึ้น ส่วนถ้าฝันว่างูกัด ให้ระวังเรื่องคนใกล้ตัว อาจมีปัญหากระทบกระทั่งกันบ้าง แต่ถ้าไม่ใช่เรื่องรัก ก็หมายถึงคุณจะมีโชคเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว เลขมงคลจากความฝันนี้คือ 56 65 566 ความฝันที่สองฝันเห็นฟันหลุด หลายคนตื่นมามักตกใจเมื่อฝันว่าฟันหลุด เพราะตำราโบราณบอกว่าเป็นสัญญาณไม่ค่อยดี มักเกี่ยวข้องกับคนในครอบครัว อาจเจ็บป่วย หรือมีเหตุไม่สบายใจ แต่ในอีกมุมหนึ่ง ก็มีคำทำนายว่า ถ้าฝันว่าฟันหลุดแล้วไม่เจ็บ อาจหมายถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิต เช่นการย้ายงาน ย้ายบ้าน หรือการเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่าเดิม เลขมงคลจากความฝันนี้คือ 04 44 409 ความฝันที่ 3 ฝันเห็นเงินทอง ใครที่ฝันว่าได้จับเงิน ได้ทอง หรือได้สิ่งมีค่าต่างๆ นับเป็นนิมิตหมายอันดีมาก เชื่อว่าจะมีโชคลาภเข้ามา อาจได้เงินจากงานพิเศษ มรดก หรือแม้แต่โชคจากการเสี่ยงดวง แต่ถ้าฝันว่าทำเงินหาย หรือทองหาย อันนี้ต้องระวังเรื่องการใช้จ่าย อาจมีเหตุให้เสียเงินแบบไม่ทันตั้งตัว เลขมงคลจากความฝันนี้คือ 9 9 7 1 1 7 ความฝันที่ 4 ฝันเห็นคนตาย ความฝันนี้หลายคนอาจรู้สึกกลัว แต่จริงๆ แล้วตำรากลับตีความว่าเป็นเรื่องดี ถ้าฝันว่าเห็นคนตายฟื้นคืนชีพ หมายถึงคุณจะหมดเคราะห์หมดโศก และจะได้โชคลาภเข้ามา แต่ถ้าฝันว่าตนเองตาย อย่าเพิ่งตกใจ เพราะความหมายกลับดีขึ้นไปอีก นั่นคือคุณกำลังจะมีชีวิตใหม่ มีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ที่รุ่งเรืองกว่าเดิม เลขมงคลจากความฝันนี้คือ 14 41 404 ความฝันที่ 5 ฝันเห็นน้ำ น้ำเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ ถ้าฝันว่าได้เล่นน้ำ หรือน้ำใสสะอาด แปลว่าคุณจะมีโชคดีเข้ามาในชีวิต เงินทองไหลมาเทมา แต่ถ้าฝันว่าตกน้ำ จมน้ำ หรือน้ำเน่าเสีย ให้ระวังเรื่องการงานและสุขภาพ อาจมีปัญหาติดขัด หรือมีเรื่องให้ทุกข์ใจ เลขมงคลจากความฝันนี้คือ 12 21 224 ความฝันที่ 6 ฝันเห็นบ้านเก่า หากคุณฝันว่ากลับไปอยู่บ้านเก่า หรือเดินเล่นในบ้านที่เคยอยู่ แปลว่าคุณกำลังคิดถึงอดีต หรืออาจมีคนเก่าๆกลับเข้ามาในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่า หรือคนรักเก่า ถ้าฝันว่าบ้านเก่าทรุดโทรมแตกหัก ให้ระวังปัญหาเรื่องสุขภาพของผู้ใหญ่ในบ้าน เลขมงคลจากความฝันนี้คือ 09 19 199 ความฝันที่ 7 ฝันเห็นเด็กทารก ถ้าฝันว่าอุ้มเด็กทารก หมายถึงคุณจะได้รับข่าวดี อาจเป็นเรื่องงาน หรือเรื่องการเงิน โดยเฉพาะใครที่อยากมีลูก ความฝันนี้ถือเป็นมงคลมาก แต่ถ้าฝันว่าเด็กทารกร้องไห้ ให้ระวังเรื่องการงานหรือเบอร์สกิจ อาจมีอุปสรรคเล็กน้อย เลขมงคลจากความฝันนี้คือ 35 53 503 ความฝันที่ 8 ฝันเห็นไฟไหม้ ไฟเป็นสัญลักษณ์ของพลังและการเปลี่ยนแปลง ถ้าฝันว่าไฟลุกโชนใหญ่โต ถือเป็นฝันดี หมายถึงคุณจะได้ลาภก้อนโต หรือมีชื่อเสียงในหน้าที่การงาน แต่ถ้าฝันว่าไฟไหม้บ้านตัวเอง ให้ระวังเรื่องทรัพย์สิน และความขัดแย้งในครอบครัว เลขมงคลจากความฝันนี้คือ 19 91 119 ความฝันที่ 9 ฝันเห็นพระ หากคุณฝันว่าได้กราบพระ หรือพระให้ของศักดิ์สิทธิ์ แปลว่าคุณจะได้รับสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต อาจเป็นโชคลาภ การเลื่อนตำแหน่ง หรือได้ผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ แต่ถ้าฝันว่าพระสึก อาจเป็นสัญญาณให้คุณระวังเรื่องการตัดสินใจผิดพลาด หรือเสียโอกาสบางอย่าง เลขมงคลจากความฝันนี้คือ 88 89 289 ความฝันที่ 10 ฝันเห็นคนแปลกหน้า ถ้าฝันว่าได้คุยกับคนแปลกหน้า แปลว่าคุณกำลังจะได้เจอเพื่อนใหม่ หรือผู้ใหญ่ที่จะนำโอกาสดีๆ เข้ามาในชีวิต แต่ถ้าฝันว่าถูกคนแปลกหน้าทำร้าย ให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุ หรือปัญหาจากคนไม่หวังดี เลขมงคลจากความฝันนี้คือ 13 31 331 ความฝันแต่ละอย่างมีความหมายแตกต่างกันไป ทั้งเป็นลางดีและลางร้าย แต่ไม่ว่าจะฝันดีหรือฝันร้าย สิ่งสำคัญที่สุดคือ การใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท เพราะความฝันคือเพียงสัญญาณเตือน ไม่ใช่ชะตากรรมที่ตายตัว อย่าลืมว่า ถ้าเราทำดี คิดดี พูดดี ความฝันร้ายก็อาจกลายเป็นเรื่องดีได้เช่นกันครับ ถ้าคุณชอบการทำนายฝัน และอยากรู้เรื่องราวความเชื่อโบราณเพิ่มเติม อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ ที่จะมาเล่าเรื่องลึกลับน่าสนใจให้คุณฟังนะครับ